ครับอากาศค่อนข้างหนาวกับมีหมอกในตอนเช้าสำหรับบริเวณเทือกเขาและยอดดอยอากาศหนาวทัศนวิสัย 8-10 กิโลเมตรในตอนเช้าลดลงเหลือ 3-5 กิโลเมตรลมอ่อนความเร็ว 6-12 กิโลเมตรต่อชั่วโมงอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ 34 องศาเซลเซียสต่ำสุดพรุ่งนี้เช้าประมาณ 17 องศาเซลเซียสดวงอาทิตย์ตกเวลา 18:07 น.และดวงอาทิตย์ขึ้นพรุ่งนี้เวลา 6:53 น.ครับสำหรับบริเวณอากาศหนาวที่สุดนะครับอุณหภูมิต่ำสุดในจังหวัดน่านของเรายังคงอยู่ที่อำเภอทุ่งช้างนะครับ
ค่ะ ทุ่งช้าง
13 องศาเซลเซียสครับ
ก็นับว่าอากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นนะคะแต่ว่าในวันพรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้อากาศประมาณเท่าไหร่คะ
ต่ำสุดพรุ่งนี้เช้า 17 องศาเซลเซียสครับ
17 องศากำลังอุ่นนะคะ
อากาศกำลังเย็นสบายนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่ครับช่วงหน้าติดตามรับฟังข่าวบริการข่าวรับสมัครงานและข่าวประกวดราคาครับ
ร้านจูเนอร์ซาวดำเนินกิจการทางด้านไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์มาหลายปี มีความชำนาญด้านการออกแบบ ติดตั้ง จำหน่ายระบบเสียงทุกชนิด เช่น ระบบเสียงตามสายแบบธรรมดา และอัตโนมัติ แบบไร้สายอัตโนมัติ ระบบเสียงรถยนต์ ร้านจูเนอร์ซาวเลขที่ 531/4 หมู่ 4 ถนนน่านพะเยา ตำบลชัยสถาน อำเภอเมือง จังหวัดน่าน โทร 054 710 584
โมโมตัวเองทำแบบเนี้ยเขาไม่กดไลค์ให้นะ อัพรูปลงเฟซแบบเนี้ยกลัวคนทั้งโลกรู้ใช่ป่าวว่ามีแฟนแล้วอะไปเปลี่ยนเตแต่เป็นโสดเลยไป
มิมี่อ่ะคลิปครบรอบ1 ปีของเราอ่ะส่งมาซะ high def เชียร์ส่งมาขนาดเนี้ยจะให้ดูคลิปหรือดูแถบดาวน์โหลดกันแน่
โมโม่อะ
มิมี่อ่ะ
ถอยคนละก้าวไหมพี่
ตี
ถอยคนละ9เมก900 บาท อัปโหลดปรูดดาวน์โหลดปรี๊ดต้องได้จริงทุกแห่งทั่วประเทศ6เมก590 บาทยังราคาเดิม โทร 1530
R&T System จำกัด จำหน่ายและรับซ่อมคอมพิวเตอร์ อุปกรณ์ต่อพ่วงทุกชนิด บริการติดตั้งระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ ทั้งในและนอกสถานที่ ซ่อมบำรุงรักษาระบบเครือข่ายรายเดือน รายปี จำหน่ายชุดเติมหมึกเครื่องพิมพ์ทุกชนิด R&T System จำกัด ได้รับแต่งตั้งให้เป็นศูนย์บริการ Acer Toshiba Samsung และ Dell อย่างเป็นทางการ R&T System จำกัด สำนักงานใหญ่และศูนย์บริการเลขที่ 262/15-16 ถนนมหายศ อำเภอเมืองจังหวัดน่าน โทร 054-750-877 คัดสรรคุณภาพ มุ่งมั่นบริการ นั่นคืองานของเรา R&T System จำกัด
ค่ะเรากลับมาที่ข่าวบริการรับสมัครแล้วก็ ข่าวประกวดราคากันบ้างนะคะก็ยังคงเป็นข่าวสีดำกันอีกเช่นเคยนะคะคณะสงฆ์และคณะศรัทธาชุมชนบ้านพระเนตรจะทำการพระราชทานเพลิงศพท่านพระครูบุญกิจสุนทรอดีตเจ้าอาวาสวัดพระเนตรกำหนดปลงศพในวันพุธที่1กุมภาพันธ์และก็จะมีการขออภัยค่ะแล้วก็จะมีพิธีทางศาสนาไปจนถึงวันเสาร์ที่4กุมภาพันธ์นี้เวลา 15 นาฬิกาจะทำพิธีพระราชทานเพลิงศพเผาหลอกในเวลา 21 นาฬิกา จะทำพิธีเผาจริงในเวลา 21 นาฬิกานะคะขอเชิญชวนคณะ ศรัทธาลูกศิษย์เข้าร่วมพิธีดังกล่าวค่ะ คุณตาสุวรรณดวงตาอายุ 90 ปีถึงแก่มรณกรรมเมื่อวันที่ 21 มกราคม ขณะนี้เจ้าภาพตั้งศพบำเพ็ญกุศลไว้ที่บ้านคอวังตำบลดู่ใต้ กลางคืนมีสวดพระอภิธรรมทุกคืนจะทำการฌาปนกิจศพในวันเสาร์ที่ 28 มกราคมที่ฌาปนสถานบ้านคอวังตำบลดู่ใต้ค่ะ มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์วิทยาเขตน่านร่วมกับองค์การนักศึกษาภาคพิเศษและศิษย์เก่าราชภัฏจะจัดงานคืนสู่เหย้าราชภัฏวันเสาร์ที่ 4 กุมภาพันธ์เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปหารายได้เป็นกองทุนพัฒนาการศึกษาของวิทยาเขตน่าน และก็เป็นงานด้านสาธารณประโยชน์ ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏ วิทยาเขตน่านขอเชิญศิษย์เก่าทุกท่านร่วมงานค่ะ สำนักงานสงเคราะห์ทหารผ่านศึกขอเชิญทหารผ่านศึกครอบครัวทหารผ่านศึกหน่วยงานภาครัฐเอกชนประชาชนทั่วไปร่วมงานวันทหารผ่านศึก 3 กุมภาพันธ์เวลา 8 นาฬิกาเป็นต้นไปที่บริเวณอนุสรณีย์วีรกรรมพลเรือนตำรวจทหารอำเภอทุ่งช้างเพื่อทำบุญอุทิศส่วนกุศลและวางพวงมาลาสดุดีวีรกรรมและระลึกถึงทหารผ่านศึกที่สละชีพเพื่อชาติ ทางด้านของสำนักงานขนส่งจังหวัดน่านกันบ้างนะคะ นายสมยศจารุพงศ์ขนส่งจังหวัดน่านแจ้งว่าทางสำนักงานขนส่งจะออกหน่วยบริการเคลื่อนที่ประชาชนท้องที่ห่างไกลให้บริการรับชำระภาษีรถประจำปีดังนี้ค่ะอาทิตย์ที่ 29 มกราคมเวลา 8:30 น.ถึงเวลา 12 น.ออกบริการรับชำระภาษีรถยนต์รถจักรยานยนต์ที่เทศบาลตำบลหนองแดงอำเภอแม่จริมจังหวัดน่านค่ะ ศูนย์การเรียนรู้ชุมชนเครือข่ายมหาวิทยาลัยชีวิตเวียงสาอบต.น้ำปั้วรับสมัครนักศึกษาเรียนปริญญาตรีและปริญญาโทไม่จำกัดอายุและอาชีพเรียนเสาร์อาทิตย์นะคะเหมาะสำหรับผู้นำชุมชนแกนนำชุมชนท้องถิ่นอาสาสมัครกลุ่มองค์กรในชุมชนทุกกลุ่มผู้ที่สนใจที่จบม.6 หรือเทียบเท่าหรือปวช.ขึ้นไปสามารถประกอบอาชีพได้ตามปกติในระดับปริญญาตรีหลักสูตรสาขาวิชาการจัดการสุขภาพชุมชน 50 คนวิชาสหวิทยาการเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น 50 คนและสาขาวิชาการจัดการระบบเกษตรยั่งยืน 50 คนนะคะก็ติดต่อไปได้แจ้งความประสงค์ที่อบต.น้ำปั้วตำบลน้ำปั้วอำเภอเวียงสา โทรศัพท์ 054765152-3 นะคะก็เปิดรับสมัครตั้งแต่บัดนี้รับสมัครเริ่มรับสมัครตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 29 กุมภาพันธ์ค่ะ
มาที่ข่าวประกวดราคาครับ จังหวัดน่านจะสอบราคาซื้อโครงการภูฟ้าและรักน้ำนะครับ วัสดุจำนวน 2 โครงการกำหนดยื่นซองสอบราคาระหว่างวันที่ 17 ถึง 31 มกราคม 2555 เวลา 8:30 น.ถึง 16:30 น.ณ ฝ่ายบริหารงานทั่วไปสำนักงานปศุสัตว์จังหวัดน่าน สนใจสอบถามได้ที่สำนักงานปศุสัตว์จังหวัดน่านตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 31 มกราคม 2555 ในวันและเวลาราชการหมายเลขโทรศัพท์ 054-710-272 ครับ จังหวัดน่านจะสอบราคาซื้อเครื่องถ่ายเอกสารระบบดิจิตอลขนาดความเร็ว 30 แผ่นต่อนาทีจำนวน 1 เครื่องกำหนดยื่นซองสอบราคาตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 27 มกราคม 2555 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ณ สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดน่าน เปิดซองสอบราคาวันที่ 30 มกราคม 2555 เวลา 9 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา ผู้ที่สนใจติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานเกษตรและสหกรณ์จังหวัดน่าน ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 27 มกราคม 2555 ในวันและเวลาราชการ องค์การบริหารส่วนตำบลนาซาวจะสอบราคาจ้างเหมาก่อสร้างเทคอนกรีต ลำเหมือง บ้านดอนคีรี หมู่ที่ 6 ตำบลนาซาว อำเภอเมืองน่าน จำนวน 3 ขนาดดังนี้ ขนาดกว้าง 1 เมตร ยาว 30 เมตร สูง 0.5 เมตร ขนาดกว้าง 0.5 เมตร ยาว 96 เมตร สูง 0.5 เมตร และขนาดกว้าง 0.4 เมตร ยาว 259 เมตร สูง 0.4 เมตร นะครับ กำหนดเปิดซองสอบราคา ในวันที่ 31 มกราคม 2555 เวลา 9:30 น.เป็นต้นไป ณ ศูนย์รวมข้อมูลข่าวสาร การซื้อหรือการจ้างขององค์การบริหารส่วนตำบลนาซาว ผู้สนใจติดต่อสอบถามได้ที่องค์การบริหารส่วนตำบลนาซาวครับ ตั้งแต่บัดนี้ถึงวันที่ 30 มกราคม 2555 ครับ ทั้งหมดนั่นก็คือข่าวท้องถิ่นประจำวันพฤหัสบดีที่ 16 มกราคม 2555 ครับ ติดตามรับฟังรับชมย้อนหลังกันได้ผ่านทางเว็บไซต์ของสวทน่านที่ www.nanradio.net ครับ
ค่ะ
วันนี้ ผมกัมปนาท พจิตพร้อมคุณปริชาติ สองศรียนต์ผู้ดำเนินรายการ ทีมงานฝ่ายข่าวคุณบรรลืออินทชัย ทีมงานฝ่ายเทคนิควันนี้คุณวิทูลอินทจักรนำรายการจากลาท่านผู้ฟังไปก่อนพบกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ